สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่ ขอให้มีความสดชื่นแจ่มใสทุกคนนะคะ ยิ้มรับเบิกบานกับเช้าอันสดใสค่ะ มาทำอะไรตรงนี้รู้ไหม <laughs> โอเป็นว่ามาชื่นชมต้นบักฮุงนะคะ ไม่ได้มาชื่นชมต้นมะละกอนะคะ แต่มาหักใบมะละกอออกนี่ค่ะ หักออกนะคะ หักทำไม ก็เพราะว่าอยากให้ทุเรียนได้รับแสง ทุเรียนก็ใช่ว่าจะสวยนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะบำรุงแบบไหนนะคะ ไม่กล้าที่จะไปพรวนดินทำอะไรเขากลัวเขาตายนะคะ ต้นคูณ เยอะๆค่ะเบี้ย ต้นคูณ ต้นกล้านะคะ ต้นกล้าต้นคูณเยอะมากเลย ก็จะเอาไปทิ้ง อ้อ นี่ดอกอะไรเอ่ย หอยกำลังกินตัวนี้ นี่ ดอกลิ้นไม้นะ ดอกเพกานะคะ ต้นโนนกำลังออกฝักนะคะ เพกา หนึ่ง และก็สองอยู่ตรงนี้นะคะ ซูมให้ดูใกล้ที่สุดแล้ว นี่ค่ะ เขาก็กำลังจะออกฝัก ฝักกำลังจะโต ดอกเขาก็เลยร่วงหล่นลงมา เดี๋ยวจะเก็บนะคะ กินได้นะคะ ลวกกินได้ กินสดๆแบบนี้ได้ ออกรสขมนิดนึง เป็นยานะคะ เป็นยา อืม เก็บไว้ตรงนี้ก่อน เห็นไหมครูทิพย์ก็จะเอาเก็บถาดอะไรต่างๆมารองนะคะ อันนี้ก็รองด้วยถาดอาหาร เก็บดอกเพกาที่มันหล่นลงมานะคะนี่ หล่นลงมาก็จะเก็บ ตรงไหนอีก มองมาเห็นแวบๆอยู่แถวนี้อยู่นะ อาจจะหล่นร่วงร่วงหล่นลงพื้นเดี๋ยวไปเก็บนะคะ มะระขี้นกนะคะนี่ ที่อื่นๆดึงออกเกือบหมดนะคะ อยากให้โล่ง แต่ตรงนี้ ปลูกยางเกิดยาง <laughs> ปลูกหมากแดงไว้กับ กับอะไร กับเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าตาย หมากแดงอยู่นะคะ แต่ต้นเล็ก เก็บเอาไปไว้ให้ลุงนะคะ ครูทิพย์ก็กินได้นะคะ ครูทิพย์ก็กินเป็น มันจะออกขมๆ ส่องหาเห็ดปลวก แต่หมามาคุ้ยเขี่ยมันน่าจะไม่เกิดนะคะ หรือเกิดก็โดนหมาคุ้ยหมาเขี่ยไปหมดแล้ว เห็นอีกหนึ่งดอกอยู่ตรงไหนนะนี่ ก้มลงแบบนี้ น่าจะเห็นเห็ดปลวกเนาะอุ้ย อัญชันก็เยอะอยู่นะคะ เก็บเอาดอกอัญชัน ไปหมักผมดีไหมนี่ เอาดอกอัญชันไปหมักผมอัญชันสวยนะคะ แต่ดอกนี้ไปก่อน อันนี้ปลูกไว้ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรคะเอาเม็ดมาปลูกอินทผลัมกับต้นกับต้นอะไรไม่ทราบค่ะ เพื่อนเอามาให้กินที่โรงเรียนก็เลยเอาเก็บเม็ดมาปลูก เห็ดอันนี้สวยเนาะ เห็ดสวยจังเลย เป็นเห็ดอะไรเอ่ย ดอกสวยๆ ขอจับดูหน่อยนะ เห็ดอะไรเอ่ย สวยจังเลย นี่ เห็ดอะไรสีสวยมาก คงกินไม่ได้นะคะ เอาไว้ เอาไว้ที่เดิม และก็มีเห็ดอีกพวกหนึ่ง นะคะ อุ้ยยุงกัด เห็ดกอไผ่ ครูทิพย์บี้เล่นอยู่เมื่อเช้านี่ เห็ดพวกนี้ก็มีนะคะนี่ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเห็ด แต่เป็นเห็ดที่กินไม่ได้ นะคะ เยอะนะ ครูทิพย์เข้ามาบี้เล่นอยู่เมื่อเช้านี้ มาจับเล่นอยากให้เป็นเห็ดปลวก อยากให้เป็นเห็ดปลวกก็เลยมาจับเล่นนี่ค่ะ เมื่อเช้าครูทิพย์มาจับเล่นอยู่ นี่ เห็ดอะไรไม่รู้ นะคะ เดี๋ยวไปล้างมือ นี่ เหมือนเหมือนมันจะเป็นเห็ดที่กินได้แหละค่ะ แต่ แต่ก็ไม่กินหรอกนะคะ เยอะอยู่ค่ะ โอ้ย เป็นป่าเห็ดให้เก็บ แต่ก็เป็นเห็ดที่เราไม่เคยกิน เราก็ไม่กินเนาะ อยากได้เห็ดปลวก อยากเห็นเห็ดปลวก ปานนั้นเห็นดอกเดียวก็มอง จนตาสิสวดออกแต่ละมือก็บ่เห็นค่ะ มองทุกวัน ตาจะถลนออกแล้ว นี่ค่ะ เก็บดอกนี้อะไร ไม่ได้ดอกเห็ดก็ได้ดอกเพกา หรือว่าดอกลิ้นฟ้าลิ้นไม้บ้านเรานี่แหละค่ะ ไปกินกับปนไปลวกก็ได้ นี่บางคนเขาขยันนะคะ เขาก็จะเอาเกสรข้างในออก แล้วก็จะเอาพวก กบปลาเขียดหรือว่า เป็นห่อหมกนะคะ ห่อหมก ห่อหมกปลาอะไรต่างๆได้ โอ้ย วันนั้นเอา มาปลูกไว้จาก ที่ลูกซื้อมากิน รอดตายอยู่นะคะนี่ เกิดแล้ว เกิดแล้วนะคะ ขอถอนตัวนี้ทิ้งนะคะ ไม่ ค่ะ แต่หอมอะไรต่างๆเป็นหัวนะคะและโดนฝนนี่ ไม่ได้เก็บกินและรอให้เขาเกิดใหม่อีกรอบ อันนี้กินกับลาบอร่อยนะ ภาษาอีสานเรียก เรียกว่าหัวเสือ ใบหัวเสือ กินกับลาบค่ะ ผักบุ้ง ซื้อผักบุ้งมากินแล้วก็ เอารากเข้ามาชำไว้นะคะ เขาก็แตก ออกอยู่นะคะ เดี๋ยวปลูกเสริมได้ แต่วันนั้นขี้เกียจคุณไม่ได้ปลูกเสริมก็เลยเอามาปลูกไว้ตรงนี้นะคะ ที่เอามาปลูกไว้ตรงนี้ เขาก็เกิดอยู่นะคะ เดี๋ยวก็แตกออกเหลืออยู่แถวนี้เลยค่ะ อ้าว อุ้ย หน่อไม้ขึ้นอีกแล้วค่ะ มีหนึ่งหน่อ วันเสาร์น่าจะพอดี ถ้าเขาขึ้นทีละสองทีละสามนี่ก็ได้แกงนะคะ แต่ไอเดียวนี่ ต้มไว้แกงได้ถ้วยเล็กได้อยู่ค่ะ แต่ถ้าจะแกงให้อิ่มก็ไม่ไม่พอนะคะ เออ ขึ้นอีกสักหน่อสองหน่อหน่อย เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามมีความสุขทุกท่าน เตรียมตัวไปโรงเรียนก่อนนะคะ ขอรดน้ำต้นไม้แป๊บหนึ่ง เนม ทำอะไรลูก น่าจะเอาขยะไปทิ้งให้แม่เป็นเนาะ โอ้ย อยากจะฝึกเนมจังเลย เอ้ย หยอดผักกระเดาให้งาม สะเดากำลังสวยค่ะ สะเดาสวย ออกดอกสวยอีกแล้ว แต่ไม่ทันกระรอกหรอกค่ะ เวลาเป็น อ่ะ น้อยหน่าก็เหมือนกัน พอสุกกระรอกก็มาเอาไปหมดก่อน มีความสุขทุกท่าน โอ้ ลืมบอกข่าวดีค่ะ ครูทิพย์ซื้อลอตเตอรี่หลังจากไม่สบายไปหาหมอนะคะ และก็หาที่ทานข้าวไม่ได้ก็เลยไปนั่งทานที่บิ๊กซี ซื้อลอตเตอรี่มาค่ะ ถูกเลขหน้า หนึ่งห้าเก้า หนึ่งใบค่ะ โชคดีมาแล้ว เป็นครั้งที่สองของชีวิตนะคะ ครั้งก่อนถูกสองตัวท้าย ครั้งนี้ถูกสามตัวหน้า ครั้งต่อไปขอให้เป็นรางวัลที่หนึ่งกับครูทิพย์ด้วยนะคะ สาธุ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอให้มีโชค มีลาภ มีวาสนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะ เริ่มต้นวันทำงานมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ